ผมนายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่ พรรคเพื่อไทย ก็เห็นใจนะทางกรรมาธิการนะว่าท่านทำงานเหนื่อยทำงานหนักแต่อยากให้การประชุม ไปอย่างนิ่มนวลท่านอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรุนแรงความเครียดอะไรกันเลยฮะ คืออย่างนี้นะกรรมาธิการทำงานหนักจริงนะฮะแต่ว่าในเมื่อท่าน มีการเปลี่ยนแปลงมีการตัดออกมีการเพิ่มขึ้น เยอะมาก นะ แล้วก็ทางสสเราเนี่ย พอมาอ่านเนี่ย บางทีมันไม่ทันมันตามไม่ทันและถามอะไรขึ้นไปเนี่ย บางทีกรรมาธิการก็ เหมือนไม่ได้ตอบ หรือว่าไม่สามารถ แก้ความสงสัยได้สสเราไม่ใช่เป็นตราประทับนะฮะที่มาคอยกด ปุ่มสีเขียวกดปุ่มสีแดง เรามีสมองเราต้องใช้สมองไม่ได้ใช้ไขสันหลังครับ นะถ้าการใช้ไขสันหลังนี่เขาเรียกทางการแพทย์ก็คือใช้รีเฟล็กคือไม่ต้องคิดอะไรอะพรรคสั่งมาบอกเอากดเขียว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 ไปทั้ง100มาตราให้มันผ่านไปจบแค่นั้นมันก็ไม่ใช่ นะฮะสิ่งสำคัญเรื่องอากาศสะอาดทุกคนอยากได้ฮะผมก็อยากได้ จังหวัดทางภาคเหนืออยากได้ทั้งนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวก็มาแล้วแต่มันไม่ได้อยู่ที่กฎหมายอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่การบังคับใช้ด้วย แต่ทีนี้เราจะออกกฎหมายเนี่ย ก็ออกให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์จริงนะฮะให้มันครบถ้วนทุกกระบวนความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเร่งรัดมากฮะอย่าเร่งรัดให้พวกเราต้องคอยแต่กดเขียวกดเขียวเพื่อให้ผ่านวันนี้ได้อีก20มาตรา30มาตรา40มาตราอะไรอย่างนั้นให้พิจารณากันอย่างให้รอบคอบอย่างท่านธีรชัยท่านอดิศรหรือหลายๆท่านถามหรือติติงหรืออะไรเนี่ย ท่านพยายามทำให้มันกระจ่างชัดให้ได้หรืออาจจะต้องรับ ไปเพื่อไปทำอะไรให้มันชัดเจนกว่านี้แล้วมาตอบพวกเราฮะ นะครับแล้วพวกเราก็จะได้มีเวลาคิดอย่างรอบคอบด้วยที่จะให้แต่ละมาตราเนี่ยมันผ่านไปหรือไม่ผ่านไปนะผมอยากให้เราใช้ความรอบคอบอย่างที่สุดเพื่อให้ได้กฎหมายมันดีสมกับความตั้งใจของสสทั้งเกือบ500คนขอบพระคุณครับ